ขอบคุณครับ ต่อไป ญัตติในลำดับที่ 5.18 นะครับร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ.คุณศิระเกียรติจาคะกับคณะเป็นผู้เสนอขอเชิญเสนอครับ
ขออนุญาตท่านประธานครับท่านศิระจะขออนุญาตให้ผมในฐานะที่เป็นคณะกรรมาธิการร่วมด้วยเป็นผู้พิจารณาซึ่งไปอยู่ในลำดับถัดไปอยู่แล้วนะครับท่านประธาน
ครับเชิญนะครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมอาดิลัน อาลีอิสเฮาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาพรรคพลังประชารัฐ ครับ จะขออนุญาตวันนี้ได้มีโอกาสได้นำเสนอ ร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ.ซึ่งเป็นร่างที่ พิจารณาจาก ความร่วมมือของ คณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนโดยมีท่านศิระเจนจาคะเป็นหัวหน้าคณะในการลงนาม ในการเสนอกฎหมายต่อสภาแห่งนี้ กฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่ คนทั้งประเทศ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับและผมเชื่อว่าท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ใน สภานี้ อยากจะให้เห็นอยากจะให้มีบังคับใช้ในประเทศไทยเราเพราะมีการเรียกร้องมาโดยตลอด นะครับ กฎหมายฉบับร่างที่เสนอโดยท่านศิระนี้มาจากการศึกษา นะครับโดยคณะอนุกรรมาธิการการศึกษา การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนซึ่ง มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรร่วมกันลงนามสนับสนุนร่างฉบับนี้ประมาณ110ท่าน นะครับ องค์ประกอบของคณะกรรมาธิการที่ร่างกฎหมายฉบับนี้ เรามีทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายค้าน มีตัวแทนของท่านอัยการ ของตำรวจ และภาคประชาสังคมภาคประชาชน และเราได้เชิญ บุคคล ที่เป็นฝ่ายข้าราชการประจำได้มาร่วมให้ความเห็น นะครับไม่ว่าจะเป็นของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของกระทรวงยุติธรรมก็ได้มาร่วมให้ความเห็นด้วย ในการดำเนินการจัดทำร่างที่เสนอต่อสภาในวันนี้ คณะกรรมาธิการได้ใช้ร่างของท่านรังสิมันต์โรมนะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับเป็นร่างหลักโดยใช้ร่างในส่วนของ ฉบับประชาชนที่เสนอผ่านคณะกรรมาธิการ และร่างฉบับของกระทรวงยุติธรรมซึ่ง เป็นฉบับเดิมที่กระทรวงยุติธรรมได้เสนอ ในชั้นสภานิติบัญญัติแห่งชาติเราใช้ร่างนั้นประกอบในการพิจารณาของเรานะครับจนได้ร่างที่ได้นำเสนอต่อสภาในวันนี้ สาระสำคัญที่อยากจะนำเสนอต่อที่ประชุมแห่งนี้ ในร่างที่เสนอโดยกรรมาธิการ นะครับ เราถือว่าให้ถือว่าการทรมานและอุ้มหายโดยเจ้าหน้าที่รัฐนั้น เป็นอาชญากรรม เจ้าหน้าที่ที่กระทำและผู้บังคับบัญชาที่รู้เห็น หรือละเลย ต้องถูกลงโทษ เราจะมีเขียนบัญญัติไว้ในกฎหมาย ให้มีกลไกป้องกันตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือทนายความหรือผู้มีส่วนได้เสีย มีสิทธิ์จะร้องขอให้เปิดเผยข้อมูลของ ผู้ที่ถูกควบคุมตัวได้ มีมาตรการในการให้ผู้ที่ควบคุมตัวต้องบันทึก ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ ร่างกายสภาพร่างกาย รายละเอียดต่างๆที่ปรากฏไว้ในกฎหมายฉบับนี้ นะครับเพื่อที่จะให้ยืนยันว่าผู้ที่ถูกควบคุมตัวนั้น ได้รับการคุ้มครองได้รับการดูแลทุกขั้นตอนทุกช่วงเวลาในการที่ถูกควบคุมตัว ในกฎหมายฉบับนี้ ได้บัญญัติให้ศาลตรวจสอบถ่วงดุลการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐ และมีอำนาจกำหนดวิธีเยียวยาความเสียหาย มีการกำหนดว่าหลังจากที่ ตรวจสอบแล้วมีการไต่สวนแล้วเชื่อว่ามีมูลเหตุมีการกระทำความผิดจริง เขาให้สามารถที่จะกำหนดเยียวยาโดยคณะกรรมการของที่บัญญัติไว้ในกฎหมายฉบับนี้ มีมาตรการคุ้มครองความปลอดภัยและช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเสียหายอย่างเร่งด่วนได้ พร้อมทั้งเยียวยาทั้งร่างกายและจิตใจ ของคน ผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำทรมาน หรือญาติของบุคคลที่สูญหาย ในกฎหมายฉบับร่างฉบับนี้ได้ให้คดีทรมาน และอุ้มหายเป็นคดีที่ไม่มีอายุความ เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบต้องสอบสวนจนกว่าจะรู้ชะตากรรมของผู้ถูกอุ้มหาย เจ้าหน้าที่จะต้องสอบสวนหรือสืบสวนคดีสูญหายอย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะพบตัวหรือเชื่อว่า บุคคลนั้นถึงแก่ความตาย และให้ใช้กับบุคคลที่สูญหายก่อนพระราชบัญญัตินี้มีผลบังคับใช้ด้วยครับ ไปดูในอดีตใครที่บอกว่าสูญหายแล้วยังไม่มีข้อเท็จจริงที่ยุติ เจ้าหน้าที่ต้องรับผิดชอบในการสืบสวนสอบสวนด้วยเช่นเดียวกัน ในร่างฉบับนี้ กำหนดให้มีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย มีอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบข้อร้องเรียน มีอำนาจหน้าที่ในการกำหนดนโยบายและวางกรอบในการเยียวยาดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากการกระทำความผิด ทรมานและสูญหาย ที่สำคัญ คณะกรรมการตามร่างกฎหมายฉบับนี้ มีองค์ประกอบ ที่ผิดแผกไปจากร่างอีก3ฉบับ นั่นหมายถึงเรามีในส่วนของผู้แทนของรัฐ และประกอบด้วยอดีตของผู้เสียหาย มีผู้แทนภาคประชาสังคม มีผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องการพิสูจน์หลักฐานนักกฎหมายนักสิทธิมนุษยชนเป็นองค์ประกอบที่เราพยายามจะเขียนไว้เพื่อที่จะคุ้มครองและให้ครบรอบด้านในการเป็นคณะกรรมการเพื่อคุ้มครองพี่น้องประชาชน ในกฎหมายฉบับนี้ในร่างฉบับนี้ เราให้พนักงานอัยการทำหน้าที่ควบคุมการสอบสวนและมีอำนาจสอบสวนคดีด้วย คดี ตามพรบตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ไม่ต้องส่งไปให้ปปช.หรือปปท.พิจารณา เพราะเราเห็นสภาพปัญหา คดีที่เกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐส่งไปให้หน่วยงานปปช.หรือปปท.พิจารณาแล้วจะเกิดความล่าช้าและ ขาดความไว้วางใจในการทำหน้าที่จะทำให้ประชาชนไม่เชื่อมั่น นี่คือสภาพปัญหา นอกจากนั้นแล้วคดีนี้คดีตามร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ กำหนดให้ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ที่ใช้ระบบไต่สวน ทำหน้าที่ตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ นอกจากนั้นแล้ว ในร่างฉบับนี้ยังบัญญัติไว้ว่าคุ้มครองผู้เสียหายที่ร้องเรียน และเป็นพลเมืองดีที่ ไม่ดูและไม่ดูดายสำหรับผู้ที่ถูกกระทำ ถูกทรมานหรือถูกสูญหาย ใครที่มาร้องเรียนใครที่มาให้ข้อมูล ใครที่มาแจ้ง จะได้รับการปกป้องดูแล หากกระทำโดยสุจริต ไม่ได้มีการคิดกลั่นแกล้ง รัฐ ตามกฎหมายฉบับนี้ได้บัญญัติไว้ว่าเราต้องคุ้มครองปกป้องเขา ไม่งั้นไม่มีใครจะกล้ามาบอกความจริงให้กับทางราชการ นอกจากนั้นแล้วนะครับในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ให้สามีภรรยาคู่ชีวิต นะครับ บุพการีผู้สืบสันดาน ผู้อยู่ในอุปการะทั้งที่จดทะเบียนและไม่ได้จดทะเบียนนั้น เป็นผู้เสียหายได้ สามารถมีส่วนร่วมในกระบวนการยุติธรรมและได้รับการเยียวยา นะครับประการสุดท้ายที่เราถือว่าเป็นสาระสำคัญด้วยนะครับในกฎหมายร่างฉบับ ที่กรรมาธิการได้พิจารณาร่วมกันนั้น ให้การทรมานอุ้มหายเป็นความผิด สากลที่ไม่มีข้อยกเว้น ต้องได้รับโทษในราชอาณาจักร ห้ามส่งบุคคลกลับไปเผชิญอันตราย กรณีที่ เชื่อว่าส่งตัวกลับไปแล้วจะได้รับอันตรายถึงชีวิตหรือไม่ได้รับความปลอดภัย อีกประเด็นหนึ่ง ในร่างกฎหมายฉบับนี้ ได้มีการบัญญัติไว้ ห้ามไม่ให้รับฟังพยานหลักฐานที่ได้มาจากการทรมาน แม้ว่าในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา จะมีการบัญญัติไว้ ว่าไม่ให้มีการรับฟังแต่ก็มีข้อยกเว้นว่าให้รับฟังได้หาก มีเหตุผลอะไรตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา แต่ในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เราตัดไม่ให้ศาลรับฟังพยานหลักฐานที่ได้มาโดยจากพฤติการการทรมานการกระทำที่ไม่ชอบตามกฎหมายฉบับนี้ นอกจากนั้นแล้ว ทางราชการจะอ้างสถานการณ์ฉุกเฉิน สถานการณ์สงคราม สถานการณ์ความไม่มั่นคงของรัฐสถานการณ์พิเศษใดๆ จะมาอ้าง เพื่อให้การกระทำผิดตามกฎหมายนี้เป็นการกระทำโดยชอบไม่ได้ นี่คือสาระสำคัญใหญ่ๆนะครับ ในอดีตจริงๆแล้วเนี่ยทางราชการเองก็รับรู้นะครับว่า มีการทรมานมีการ ซ้อม แต่ไม่ค่อยได้เป็นที่เปิดเผยนะครับ ผมเพิ่งได้รับเอกสาร นะครับเป็นคำสั่งคณะกรรมการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์กรณีถูกกระทำทรมานและถูกบังคับให้สูญหายที่ 4/2561 เป็นคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการคัดกรองกรณีถูกกระทำทรมานและถูกบังคับให้สูญหาย ลงนามเมื่อปี 2561 นะครับตั้งคณะกรรมการขึ้นมา โดยขออนุญาตเอ่ยนามท่านพลอากาศเอกประจินจันตอง ในขณะนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แสดงให้เห็นว่า หน่วยงานราชการเองพยายามที่จะ ปกป้องพยายามที่จะไม่ให้มีพฤติการ ที่เจ้าหน้าที่รัฐกระทำทรมานกระทำให้บุคคลสูญหายตามข้อร้องเรียนก็ตรวจสอบพิสูจน์กัน แต่ไม่มีกฎหมายเฉพาะ ที่จะดูแลพี่น้องประชาชน อย่างแท้จริง ดังนั้น โอกาสนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ สภาแห่งนี้ได้เป็นผู้พิจารณา นะครับและก็ร่างกฎหมายฉบับนี้ออกมาจะออกไปในอนาคต นะครับ หลายเหตุการณ์ในอดีตนะครับสังคมได้รับรู้ว่ามีการทรมานมีการทำให้สูญหาย แต่ประเทศไทยเรายังไม่เคยมีกฎหมายเฉพาะ ผมเชื่อว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสดีที่ เราในฐานะที่เป็นผมเองในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรก นะครับจากพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการผลักดันให้มีกฎหมายฉบับนี้ และก็มีเชื่อว่ามีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ผู้อาวุโสอีกหลายท่าน ที่เรียกร้องมาโดยตลอดนะครับได้มีโอกาสได้มา ผลักดันให้กฎหมายฉบับนี้ได้มีการบังคับใช้ได้ในอนาคต จึงขอเสนอกฎหมายฉบับนี้นะครับเพื่อให้สภาได้พิจารณาให้การสนับสนุน และรับหลักการเพื่อที่จะได้ตั้งคณะกรรมาธิการและพิจารณาในวาระ 2 3 ต่อไปขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับ